สวัสดีค่ะ ดิฉันยุพพรดำเนินรายการนะคะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับโลกแห่งความแปลกใหม่นะคะ ของพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ค่ะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ อยู่ที่คลอง 5 ค่ะ เชิญชมกันเลยนะคะ
องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรือ อพวช ตั้งอยู่ที่เทคโนธานี ถนนรังสิตนครนายก ตำบลคลองห้า จังหวัดปทุมธานี เป็นแหล่งความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ ที่เปิดโลกทัศน์ในมุมมองที่เกี่ยวกับโลกวิทยาศาสตร์ มีบรรยากาศในการเรียนรู้ที่แปลกใหม่ ซึ่งจะทำให้ทุกคนรู้สึกเพลิดเพลิน และสนุกสนานกับการเรียนรู้ เมื่อไปถึงจะสะดุดตากับอาคารทรงลูกเต๋าที่ตั้งพิงซึ่งกันและกันอย่างสมดุล ออกแบบโดยสถาปนิกชาวไทย ภายในเป็นทั้งสำนักงาน บริเวณที่ใช้จัดนิทรรศการและการแสดง มีทั้งหมด 6 ชั้นคือ ชั้นที่ 1 ส่วนต้อนรับและแนะนำการเข้าชม เมื่อเดินเข้าไปภายในอาคารจะพบกับส่วนต้อนรับและแนะนำการเข้าชม ซึ่งมีประวัติของนักวิทยาศาสตร์ระดับโลก และนักวิทยาศาสตร์รุ่นบุกเบิกในสาขาต่างๆ พร้อมรูปภาพและข้อมูลผลงานของนักวิทยาศาสตร์เหล่านั้น และยังมีห้องอินเทอร์เน็ตให้เด็กๆได้ท่องโลกไซเบอร์อีกด้วย ชั้นที่ 2 ประวัติการค้นพบและการประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ชั้นนี้จัดแสดงที่มาของรากฐานทางวิทยาศาสตร์ รวมทั้งทัศนะของนักวิทยาศาสตร์คนสำคัญของโลกหลายๆท่าน อาทิเช่น ชาร์ลส์ ดาร์วิน อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ไอแซค นิวตัน เป็นต้น และที่โดดเด่นที่สุดของชั้นนี้คือ ลูซี่ เป็นรูปปั้นที่มีหน้าตาคล้ายลิง จำลองมาจากซากดึกดำบรรพ์ที่ขุดพบในเอธิโอเปีย เมื่อพ.ศ. 2517 จัดอยู่ในตระกูล ออสตราโลพิธิคัส ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์
ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อจันค่ะ
ค่ะช่วยแนะนำชั้นนี้หน่อยสิคะว่ามีอะไรเด่นๆบ้าง
อ๋อชั้นนี้ก็จะเป็นของคุณป้าลูซี่ค่ะ คือจะเป็นลิงที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์เลยถือว่าลูซี่เป็นบรรพบุรุษของมนุษย์ในปัจจุบันนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นกลวยวิทยาศาสตร์ มีทั้งหมด 5 กลวยก็จะเป็นเรื่องราวต่างๆกลวยที่หนึ่งก็เป็นเรื่องการสื่อสารก็ตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันนี้ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็เป็นพลังงานไอ้สามโลกอะไรอวกาศไอ้สี่ก็เป็นสสารอันที่ห้าก็เป็นสิ่งมีชีวิต
ค่ะ
ชั้นที่ 3 วิทยาศาสตร์พื้นฐานและพลังงาน ชั้นนี้จัดแสดงวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน ค้นพบและเรียนรู้ด้วยตนเอง ในฐานปฏิบัติการไฟฟ้า เรื่องราวของพลังงานความร้อน สสารและโมเลกุล ความเสียดทาน อำนาจแม่เหล็ก คณิตศาสตร์และพลังงาน การแสดงที่ชี้ให้เห็นถึงคุณอนันต์และโทษมหันต์ของวิทยาศาสตร์ นอกจากนี้ยังมีห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งเปิดโอกาสให้ผู้เข้าชมได้ทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์อีกด้วย
ท่านผู้ชมคะที่นี่เรียกว่านิทรรศการหมุนเวียนนะคะ มีทั้งพลังงานน้ำพลังงานลมและพลังงานหลากหลายนะคะ แต่ว่าเราจะมาทดลองปั่นจักรยานดูซิว่าจะเกิดพลังงานอะไรกันบ้าง เริ่มกันเลยค่ะ ค่ะรู้สึกจากปั่นเหนื่อยไปแล้วเนี่ยก็ทำให้ตัวนี้หมุนได้ แสดงว่าของเราเนี่ย มีแรงทำให้เกิดพลังงานได้นะคะ
ชั้นที่ 4 วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเกี่ยวกับประเทศไทย ในชั้นนี้ผู้ชมจะได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์ทางเทคโนโลยี มีผลกระทบต่อวิถีชีวิตของมนุษย์ รวมทั้งผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยในด้านต่างๆ อาทิเช่น ลักษณะทางภูมิศาสตร์ ภูมิอากาศ ธรณีวิทยา การผลิตด้านการเกษตรและเทคโนโลยีการก่อสร้างเป็นต้น
จุดนี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับจุดนี้นะคะก็เกี่ยวกับการเกษตรปัจจุบันนะคะ เราโมเดลที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีคันไถมีควายแล้วก็มี ควายเหล็กที่ว่ากันในปัจจุบันเนี่ย เราต้องการเปรียบเทียบค่ะว่าสมัยก่อนเนี่ยเราใช้ควายในการไถนาแล้วก็เป็นชีวิตอยู่ที่พอเพียงแต่ปัจจุบันนี้เรากลับกลายเป็นควายเหล็กใช้เครื่องมือไถนามันมีข้อดีและข้อเสียข้อดีก็คือ มันช่วยเพิ่มผลผลิตให้เราได้ช่วยทำให้มีการเพิ่มผลผลิตแล้วก็นำส่งออกได้แต่ว่าข้อเสียก็คือเด็กๆน้องรุ่นหลังเนี่ยเราจะไม่เห็นการทำนาแบบเป็นเดิมอีกแล้ว
ชั้นที่ 5 วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน ชั้นนี้เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน การนำสิ่งของมารีไซเคิลกลับมาใช้ใหม่ คุณภาพชีวิต เรียนรู้ร่างกายและสุขภาพ การคมนาคม สิ่งแวดล้อม และวิสัยทัศน์ต่ออนาคต
ช่วยแนะนำชั้นนี้หน่อยสิคะว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะชั้นนี้จะเป็นชั้น 5 นะคะ ก็จะแบ่งเป็นโซนใหญ่ด้วยกันทั้งหมด 3 โซนนะคะ ซึ่งโซนแรกคือจะเป็นโซนเกี่ยวกับคุณระบบร่างกายนะคะ ที่เริ่มตั้งแต่เซลล์แล้วก็ระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบขับถ่ายระบบการย่อยอาหารรวมทั้งระบบสืบพันธุ์นะคะ นอกจากมีระบบแล้วนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของเรานะคะ ส่วนโซนด้านนี้นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะ ในที่อยู่อาศัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัย เช่น การใช้รังสีหรือว่าระบบสแกนต่างๆนะคะ เข้ามาใช้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของเรานะคะ
ค่ะ
ส่วนโซนด้านนี้จะเป็นโซนเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตของเรานะคะ ว่าวันหนึ่งเนี่ยเมื่อมีเทคโนโลยีมีการพัฒนาขึ้นไปเนี่ยมนุษย์ได้ก่อของเสียหรือว่าอะไรเพิ่มมากขึ้นมั่ง แล้วก็มีการนำธรรมาติหรือสิ่งต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้นะคะ เพื่อช่วยลดตรงนั้นนะคะ
ชั้นที่ 6 เทคโนโลยีภูมิปัญญาไทย ชั้นนี้จัดแสดงเกี่ยวกับเทคโนโลยีภูมิปัญญาแบบไทยๆในอดีต ผ่านงานหัตถศิลป์ต่างๆ อาทิงาน แกะสลัก เครื่องจักสาน โลหะ เครื่องปั้นดินเผา เส้นใยและสิ่งทอ
น้องๆมากันบ่อยไหมคะ
ไม่บ่อยครับ
ไม่บ่อยมากับโรงเรียนเลยอะคะ
วัดหนองสังครับ
หรอ วันนี้ครูพามาดู มีความรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจที่ได้มาดูวิทยาศาสตร์ต่างๆครับ
หรอ สนุกไหมคะ
สนุกครับ
เราเป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหม
สนุกครับ
เราได้ความรู้อะไรกลับไปบ้างคะ
ได้รู้เกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์ครับ
ได้รู้เกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์ แล้วได้เดินทัวร์หรือยังคะ
ทั่วแล้วครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
กำลังจดบันทึกเกี่ยวกับเนี่ยค่ะ
เหรอคะ
ของพลังงานจากดวงอาทิตย์ค่ะ
แล้วมาที่นี่ชอบอะไรบ้างคะ
ก็ชอบกับหมดทุกอย่างค่ะ เพราะว่ามันมีประโยชน์กับตัวเราค่ะ
ได้เล่นอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างแล้ว
เล่นค่ะ ก็เล่นเกี่ยวกับพลาสมาค่ะ
นี่มากับโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนวัดหนองสังค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
มาจากปัตตาลุงครับ
ค่ะวันแนะนำว่าวิทยาศาสตร์ที่นี่ดียังไง
น่าดูมากเด็กจะได้ความรู้เยอะแยะเลยครับผม
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องต่างๆในทางด้านวิทยาศาสตร์ครับ
ค่ะ แล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะชักชวนคนอื่นมาดู
ถ้าใครที่ยังไม่ได้มาชมหรือยังไม่ได้มาดูเนี่ยก็ขอเชิญมาชมมาดูได้เป็น เรื่องที่จะให้ความรู้กับนักเรียนนักศึกษาและก็ เด็กเนี่ยได้เป็นจำนวนมากนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้ข้อมูลในวันนี้
ครับ
องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ เปิดให้บริการวันอังคารถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีถึง 16 นาฬิกา วันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีถึง 17 นาฬิกา
หลังจากที่ได้พาท่านผู้ชมเดินชมทั้ง 6 ชั้นมาแล้วนะคะ ท่านผู้ชมจะได้พบกับความรู้ ความสนุกสนาน ความเพลิดเพลินและได้มุมมองที่แปลกใหม่นะคะ ยังไงวันนี้ดิฉันก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย